สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการแกะรอยกราฟเปิดตำราเทรด วันนี้วันที่ 9 ตุลาคม 2563 นะครับ ก็ มา Update ทิศทางราคา Bitcoin แล้วก็ Ethereum กันต่อสักนิดหนึ่งนะก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาสาระนะครับทำความเข้าใจก่อนนะครับ รายการของเราเป็นเพียงรายการที่แชร์มุมมองส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อเป็นการชี้นำชี้แนะให้เกิดการลงทุนแต่ประการใดนะครับ หากเพื่อนๆตัดสินใจในการลงทุนใดๆ ต้องใช้มุมมองและพิจารณญาณของเพื่อนๆเองเท่านั้นนะครับ ดูรายการของเราเพื่อเป็น case study นะครับเพื่อเป็นมุมเพื่อเป็นการเขาเรียกว่าเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะครับ ก็ มาดูทิศทางของ Ethereum กันก่อนสำหรับนะฮะต่อจากคลิปก่อนนะโน้นที่เราพูดคุยกันมานะครับ ว่าชุดนี้ลงมานะครับ มีโอกาสที่เป็น A B C แบบนี้นะครับเพื่อเป็นนะครับทางเขตซิกแซกนะฮะ การเป็นทางเขตซิกแซกเมื่อจบทางเขตซิกแซกเนี่ยเมื่อจบขึ้น C นะจะมีการ rebound ขึ้นไปอย่างน้อย 81%อันนั้นคือทฤษฎีที่เขาว่า ไว้นะครับ ถามว่ามีโอกาสเป็นอยู่ไหมนะครับ ก็ยังมีโอกาสนะครับ แต่ว่านะครับใน short term เนี่ยนะครับ ยังคง bearish อยู่นะยังคงเป็น bearish short term อยู่ แต่ว่ายังไม่ผิดเงื่อนไขนะครับ ยังมีโอกาสที่จะเป็นเช่นนั้นนะครับ โดย ตราบใดที่ราคาเนี่ยนะครับมันไม่ทะลุ EMA 21 20 วัน 21 วันของ Daily ขึ้นไปได้นะครับ แล้วยืนอยู่ยืนเหนือได้เนี่ยนะครับ มันก็ยังมีโอกาสที่จะนะครับ มีโอกาสที่จะ bearish อยู่ มีโอกาสที่จะเป็นมุมมองอื่นได้อยู่นะครับ แต่ถามว่ามุมมองที่การเป็น ABC เป็นทางเขตซิกแซกยังเป็นไปได้อยู่ไหม ยังเป็นไปได้ครับ ยังเป็นไปได้นะครับ โดยชุดนี้ที่เรามองกันนะ ก็คือมองกันแบบนี้นะ A B C ตรงนี้นะครับ จบตรงนี้นะฮะ แล้ว คลื่นถัดไปนะฮะจะเป็นอะไรนะครับ มีโอกาสที่ตัวนี้จะเป็น1นะครับลงมา2นะครับ แล้วก็ขึ้น 3 4 5 แบบนี้นะฮะ มาทดสอบที่ 450 เนี่ยนะครับ ขึ้น 5 นะครับ TP ไว้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ เงื่อนไขล่ะนะครับ เงื่อนไขคือคลื่น2เนี่ยนะครับ มันมีโอกาสแหละที่ชุดนี้จะเป็นคลื่น1ลง2เนี่ยแล้วก็ชุดคลื่น2เนี่ยจะมีการ sideway ออกข้างนะครับ จะใช้เวลานะครับ โดยจากจุดบริเวณตั้งแต่ตรงนี้มาถึงเดี๋ยวนี้ก็ใช้เวลาเกือบ20 วันนะครับ ก็ยังไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนนะก็ประมาณนี้นะครับ โดยเงื่อนไขหลักๆนะครับ ก็คือคลื่น2เนี่ยนะ ไอ้คลื่น2เนี่ยสีเหลืองเนี่ยนะครับ มีเงื่อนไขว่าห้ามหลุด low เนี่ยนะครับ low ตรงกล่องเนี่ยนะครับ low บริเวณเนี่ยนะครับ ตรง 313 314นะครับ คือห้ามหลุดนะครับ ถ้าหลุดลงมาเมื่อไหร่ก็คือเงื่อนไขนี้จะผิด เงื่อนไขนี้ จะโมฆะไปนะครับ มุมมองนี้เราก็จะ โมฆะไปแล้วก็ต้องไปมองมุมมองอื่นนะครับ แต่ตราบใดที่ขึ้น2เนี่ยนะครับ มันไม่หลุดตรง low เนี่ยนะครับ ก็ยังมีโอกาสนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ยังมีโอกาสที่เป็นลักษณะประมาณนี้ โอเค เราลบตัวนี้ออกไปแล้วก็มาดูที่ support แล้วก็ resistance นะครับ support หลักๆก็คือ 313เนี่ยครับ313 314 นะครับ ถ้าหลุดนะฮะ ถ้าหลุดก็ support ต่อไปก็ 287 เนี่ยนะ อันนี้คือ support ของมันนะ แล้ว resistance ล่ะ resistance ณตอนนี้ก็คือ 352 นี่แหละ คือตรงนี้แหละนะฮะ ตรงนี้แหละ ตรงที่ราคามันยืนอยู่เนี่ยนะ คือresistance หลักเลยนะครับ ถ้ามันทะลุขึ้นไปได้เนี่ยนะครับ มันก็จะมีโอกาสที่จะไปทดสอบที่ 388 ต่อไปนะครับ ก็คือrange ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็ยังมีโอกาสที่จะ sideway ในลักษณะนี้อยู่นะครับ ก็ ถ้าหากว่ามันทะลุ 352 ขึ้นไปได้เนี่ยนะครับ ก็ด่านต่อไปก็ 388 นะครับ เมื่อถึง 388 ในกรณีที่มันทะลุขึ้นไปได้นะครับ มันมีโอกาสที่จะ bullish แล้วล่ะ ถ้าหากทะลุขึ้นไป 388 นะครับ ก็จะมีการพักตัวนิดนึงนะฮะ แล้วก็ สะสมพลังงานอยู่สักพักแล้วก็ดีดตัวขึ้นไปนะครับไปทดสอบ 450 ต่อไปในอนาคตนะฮะ ดังนั้นสิ่งที่เพื่อนๆต้องนะฮะ พิจารณาก็คือเนี่ยครับหลักๆ trend line สีแดงเนี่ยนะ คือราคามันจะนะครับขึ้นไปในลักษณะแบบนี้นะฮะก็คือจากจุดนี้นะมันจะขึ้นไปทดสอบที่ 300 ตอนนี้ 350 ใช่ไหมก็ดีดเหนือ 352 ก่อนในเบื้องต้นนะฮะแล้วก็ลงมาทดสอบนะฮะ ทดสอบอาจจะสักนะฮะ300 345 346 เนี่ยนะครับ เพราะว่าถ้าหลุด 345 46 นี่ก็น่าจะ bearish นะฮะ ถ้ายังยืนอยู่ตรง 345 46 ได้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาทดสอบ 380 นะฮะ388 นะครับ แล้วนะครับเมื่อขึ้นมาทดสอบ 388 เนี่ยนะครับ มันก็จะมีการพักตัวนะครับ มีการพักตัวสักเล็กน้อยนะแล้วก็สะสมพลังงานดีดตัวขึ้นไปต่อไปในอนาคตต่อไปนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ Ethereum นะครับ มุมมองก็อยู่ประมาณนี้ครับ หลักๆนะครับ ก็ไหนไปดูที่ 4 ชั่วโมงนิดหนึ่งนะฮะ อันนี้คือ 4 ชั่วโมงนะครับ อันนี้คือกล่องที่พูดคุยกันไว้เมื่อกี้นะครับ ว่าห้ามหลุด low นี้นะครับ คือถ้าไอชุดนี้นะครับ ถ้ามันถ้าเรื่องหลุด low นี้มานะครับ มุมมองนี้จบนะครับ มุมมองนี้จบนะฮะ ก็ถามว่า 4 ชั่วโมงเนี่ยมีโอกาสที่จะ bullish ไหมนะฮะ คือทะลุ EMA 20 วันมาแล้วนะครับสำหรับ 4 ชั่วโมงนะครับ มีโอกาสสูงที่จะไปต่อนะฮะ มีโอกาสนะครับ แล้วไปดูที่ RSI ของ 4 ชั่วโมงดิ ดีดเหนือ 50 ขึ้นมานะครับ มีโอกาสนะครับ ถ้าการพักตัวชุดนี้นะครับ ไม่หลุด 50 เนี่ยลงมาก็ถ้าหันหัวกลับนะครับ ก็มีโอกาสที่จะไปต่อนะครับ มีโอกาสสูงนะครับ ดังนั้นไอ้ชุดนี้นะครับ ก็คือรอให้ ราคาเนี่ยนะครับมันพักตัวลงมาทดสอบที่ EMA 20 ก่อนนะครับ ถ้ามันหันหัวกลับนะครับแล้วดีดเหนือ 352 ขึ้นไปได้นะครับ หรือ EMA 200 วันของ 4 ชั่วโมงนี้ขึ้นไปได้เนี่ยนะครับ ก็นะมีโอกาสขึ้นมาทดสอบ 388 สูงนะครับ เพื่อนๆก็ตั้งออเดอร์ไว้เหนือ 300เอาตรงนี้ดีกว่า 358 เนี่ยนะครับ ก็ตั้ง trigger ไว้ 352 นะครับ แล้วก็ออเดอร์ไว้สัก 350 360 แล้วกันนะครับ แล้วก็มารับที่มาปล่อยที่ 388 นะหรือตั้งมันออเดอร์มันตรงนี้แหละนะฮะแต่รอให้มันทดสอบลงมาสัก 345 ก่อน แล้วให้มันหันหัวกลับแล้วทะลุ high ตรงบริเวณเนี้ยนะ high บริเวณ 352 เนี่ยก็เข้ามัน 352 นี่ก็ได้นะครับ แต่ต้องรอให้มันลงมาทดสอบนี้ก่อนนะครับ ในจังหวะที่มันหันกลับเนี่ยนะครับ ก็นะครับมาเอาวาง TP ไว้ที่ 388 นะครับ แต่เงื่อนไขหลักก็คือห้ามหลุดเนี่ยนะครับ ราคาห้ามหลุด EMA 20 วันเนี่ยนะครับ ถ้าหลุดก็นะมีโอกาสที่จะลงมานะครับ consolidate อยู่แถวนี้นะครับ แล้วก็ดีดตัวขึ้นไปนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ Ethereum นะครับ ก็วางแผนกันเอาเองนะฮะ เอาไว้แค่นี้สำหรับ Ethereum ไปดูที่ Bitcoin กันต่อสักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ มาว่ากันต่อที่ Bitcoin นะครับ อันนี้ 4 ชั่วโมงนะ อันนี้ time frame 4 ชั่วโมงก็นะ มาดูกราฟกันต่อ ในมุมมองเดิมของเราที่มองไว้ว่ามันมีโอกาสที่จะเป็น A B C D E เนี่ยยังคงอยู่ไหมนะหรือโมฆะไปแล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้อยู่นะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้อยู่ แต่นะครับโมเมนตัมก็นะฮะออกมาทางนะครับ bullish ใน short term นี้นะฮะในระยะสั้นเนี่ยนะครับ ถามว่าถ้าหากว่าการเป็น A B C D E แบบนี้ยังเกิดขึ้นได้อยู่เนี่ยนะโดยชุดนี้เป็น A B C แบบนี้นะครับเพื่อเป็น E เนี่ยนะครับมีโอกาสไหมนะครับเพราะว่านะครับเงื่อนไขของการเป็น E เนี่ยมันยังไม่ทะลุ ขึ้น E นะฮะยังมีความยาว ไม่ทำความยาวเหนือขึ้น E เนี่ยขึ้น C เนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นไปได้อยู่นะแต่ว่านะโมเมนตัมตอนนี้ มันในระยะสั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไปได้เหมือนกันนะแล้วถ้ามันดีดตัวขึ้นไปเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นไปในรูปแบบไหนนะแล้วเงื่อนไขของการเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าหากว่าชุดนี้มันไม่ได้เป็น ถ้าหากว่ามันจะเป็นขึ้น E เนี่ยมันก็ควรที่จะจบตรงบริเวณแถวนี้แหละนะมันควรจะจบอยู่แถวๆนี้นะฮะแล้วนะฮะ มันก็จะต้องนะครับ ทิ้งตัวลงมานะครับหลุดเนี่ยนะครับหลุดโลนี้นะฮะต้องหลุดโลนี้นะฮะถ้าไม่หลุดนะฮะ เงื่อนไขการเป็น A B C D E แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นนะครับก็มันต้องหลุดนะฮะก็คือต้องหลุดโลนี้ลงมานะครับก็คือนะฮะ support นะฮะ 1,550 โดยประมาณนะ 1,550 นี่คือ support นะครับถ้าหากหลุดก็คือลงนะฮะถ้าหากหลุดก็คือลงถ้าไม่หลุดก็ขึ้นนะถ้าไม่หลุดก็ขึ้นนะ ถ้าไม่หลุดเนี่ยมุมมองการเป็น A B C D E เนี่ย จะไม่เกิดนะครับจะจบไปนะครับ แล้วมีโอกาสที่จะเป็นรูปแบบไหนได้อีกนะฮะก็มุมมองกลับไปมองที่มุมมองเดิมที่เราพูดคุยกันไว้นั่นก็คือการเป็นนะ ถามว่าชุดนี้เป็น A เป็น อันนี้ เป็น1ได้ไหมนะครับเป็น1นะฮะแล้วก็ ชุดนี้ลง2เนี่ยนะครับ เป็น A B C จบตรงนี้มันไม่น่าใช่นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ ลง2แล้วก็ขึ้น3 4 5นะฮะ หรือตัวนี้ A B C D E A B C D E ตัวนี้ลงมา3คลื่น มีโอกาสที่2มันจะจบเป็นแบบนี้เหรอนะฮะก็ถามว่าเป็นไปได้ไหมนะฮะ ทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดนะครับเป็นไปได้หมดนะฮะ ก็มีโอกาสที่ตัวนี้นะฮะจะกลายเป็น A B C D E แบบนี้นะครับแล้วก็ดีดตัวขึ้นไปนะฮะ แล้วการดีดตัวขึ้นไปในลักษณะนี้นะครับก็อาจจะเกิดในรูปแบบนี้ได้ด้วยนะฮะ A B C โอเค เรากลับมามองมุมเดิมนะมุมเดิมมุมคลิปก่อนนั้นโน้นที่เราเคยพูดคุยกันมานะครับ ก็นะฮะเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขของการเป็นคลื่น E ตรงบริเวณนี้นะก็คือถ้าหากว่ามันหลุดโลเนี้ยก็จะทิ้งตัวนะครับถ้าหลุดโลเนี้ยนะครับ 1,550 นะก็จะทิ้งตัวนะครับ มาร์กไว้หน่อยนะครับถ้าหลุดโลนี้นะครับก็จะทิ้งตัวลงไปนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่หลุดนะฮะถ้าเกิดไม่หลุดก็จะเหลืออยู่2กรณีที่มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นั่นก็คือการเป็น A B C แบบนี้นะครับมาทดสอบ 11,450 นะครับ 11,450 นะครับเพื่อเป็น คลื่นในชุดของการพักตัวอยู่นะแล้วก็ทิ้งตัวนะฮะก็มีโอกาสเป็นไปได้หรือขึ้นไปเลย ในชุดการเป็น ชุดสีทองในคลิปก่อนหน้าโน้นนะที่เป็น 1 2 นะครับ 3 4 5 นะครับ แล้วไอ้ตัวเนี้ยแทนที่จะเป็น A B C D E แบบนี้ก็จะกลายเป็น A B C D E ตรงนี้แทนนะครับ โดยชุดนี้ลงมาเป็น 3 ขึ้นแล้วดีดตัวขึ้นมาเนี่ยนะครับ ดังนั้นเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขของการที่จะ ขึ้นหรือลงเนี่ยนะครับ มันอยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงนี้นะฮะ อยู่ตรงเดี๋ยวไปดูที่ ตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ สัก ต้องรอชุดนี้ให้พักตัวลงมานะฮะชุดนี้พักตัวลงมาแล้วดีดกลับ ถ้าดีดกลับขึ้นได้นะครับ ถ้าชุดนี้นะครับ ถ้าชุดนี้พักตัวลงมาแล้วดีดกลับขึ้นได้เหนือไฮเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาทดสอบ 11,450 นะฮะ ก็มีโอกาสที่ขึ้นมาทดสอบ 11,450 เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่านะครับ ในส่วนของ 4 ชั่วโมงเองเนี่ยนะครับ มีความดีดเหนือ ขึ้นมาอยู่ในโซนของ bullish นะฮะ bullish ถามว่าตรงนี้ก็ขึ้นมาในโซน bullish แล้วนี่ก็ขึ้นมาในโซน bullish แล้วทำไมมันยังลงอยู่นะ เพราะว่านะครับ มันยังอยู่ในโมเมนตัมของการทิ้งตัวนะ แล้วก็เช่นกันนะครับ มันก็ยังอยู่ในโมเมนตัมของการทิ้งตัวนะครับ สิ่งที่เรามอนิเตอร์ก็คือว่าเนี่ยครับไอ้ตัว RSI เนี่ยครับถ้ามันลงมาพักตัวตรงเนี้ยนะครับ แล้วมันไม่หลุดแล้วมันหันหัวกลับเนี่ยนะ อันเนี้ยนะครับจุดเนี้ยนะครับ มันจะเป็นตัวชี้วัดว่ามันจะขึ้นไปต่อนะ ว่ามันจะขึ้นไปต่อหรือเปล่า แล้วราคานะครับ ถ้าราคามันหันหัวลงมา แล้วก็มาทดสอบ EMA 20 แล้วก็หันหัวกลับเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัวชี้วัดอีกตัวหนึ่งที่นะว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นต่อไหมนะฮะก็คือตรงนี้นะครับคือจุดที่เราต้องพิจารณานะครับ ก็คือหลักๆแค่นี้เองนะครับ ไม่ต้องไปพิจารณาอย่างอื่นให้มัน เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้มันรกสมองนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะก็คือนะฮะรอให้ตัวEMA เนี่ยครับมันหันหัวลงมา มันพักตัวให้จบนะถ้าหากมันพักตัวจบแล้ว ถ้ามันไม่หลุดลงมานะครับ ถ้ามันหลุดลงมานะครับ มันก็จะเป็นการ bearish ลงไปนะครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่หลุดนะฮะ มันไม่หลุดตรงนี้นะฮะ แล้วราคาเนี่ยมันไม่หลุด EMA 20 นะครับ จุดตรงบริเวณนี้นะครับ ก็จะมีการนะครับหันหัวกลับนะฮะก็จะเป็นการ bullish ในระยะสั้นนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นมาทดสอบที่ 11,200 ถึง 11,450 นะครับ โดยประมาณนะครับใน short term เนี่ยนะ แล้วพอขึ้นไปทดสอบที่ 11,450 แล้วก็ค่อยมาว่ากันว่านะฮะมันจะไปยังไงต่อนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นไปเลยไหมนะครับ จะทะลุขึ้นไปได้เลยหรือเปล่า หรือจะมีการพักตัวอีกชุด นะก็ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะแต่ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็คือให้มอนิเตอร์แค่ตรงราคาเนี่ยนะครับ ชุดนี้นะ ให้ราคามันลงมาทดสอบตรงแถวๆ EMA 20 วันเนี่ยนะครับ แล้วถ้ามันหันหัวกลับขึ้นไปได้นะครับ ถ้ามันถีบตัวขึ้นไปได้จากจุดเนี้ยนะฮะ แล้วส่วนของ RSI เองนะครับ ก็ หันหัวกลับดีดตัวทะลุเคลียร์ divergence ตรงบริเวณ RSI ขึ้นไปได้นะครับเคลียร์ divergence ตรงบริเวณเนี้ยขึ้นไปได้นะครับ ก็จะเป็นการยืนยันว่าจะมีการขึ้นมาทดสอบตรงบริเวณแถวๆ 11,450 นะครับ อันเบื้องต้นก็คือ 11,200 ก่อนนะฮะ แล้วก็ขึ้นมา 11,450 นะฮะ พอถึง 11,450 ก็ค่อยมาดูกันอีกทีว่ามีโอกาสที่จะไปต่อได้ไหม หรือจะมีการพักตัวอีกรอบนะฮะ ก็ประมาณนี้สำหรับ Bitcoin นะครับ ก็ Ethereum กับ Bitcoin ถ้าหากว่า Bitcoin ขึ้น Ethereum ก็ต้องขึ้น ถ้า Ethereum มันขึ้นนะฮะ Bitcoin มันก็คงจะต้องขึ้นนั่นแหละนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ สวัสดีครับ